Mission To The Moon Podcast brought to you by
ศศิแอคเนโซล เจลแต้มสิว ปราบสิว แล้วบำรุงผิวทันที จากศศิ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์นะครับข้างหลังผมเนี่ยครับคือสถานที่ทำงานจริงนะครับของบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่กำลังรับมือกับการจำนวนผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นในระลอกที่3เนี่ยนะครับ โรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสนามที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะที่ก็ยังต้องรองรับนะฮะจำนวนผู้ป่วยที่กำลัง ในตามข่าวเนี่ยจำนวนผู้ป่วยก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับวันนี้ที่ผมมานี่คือวันที่7พฤษภาคมนะฮะ ก็จำนวนผู้ป่วยเท่าที่ทราบตัวเลขเมื่อเช้านะฮะก็ยังเกิน 2,000 คนอยู่แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยวันนี้คือ 27 คนนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะฮะที่เราจะได้มารู้ว่าที่หน้างานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและสถานการณ์จริงๆของโรงพยาบาลสนามเป็นยังไงบ้างซึ่งโครงการ Help from Heart นะฮะก็เป็นโครงการที่เรา4บริษัทนะครับ ศรีจันทร์นะครับ Mission to the Moon Anitech แล้วก็สำนักพิมพ์อะไรเอ่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะนำเอาอุปกรณ์นะฮะสิ่งของที่จำเป็นที่ต้องใช้ในโรงพยาบาลสนามมามอบให้ซึ่งวันนี้ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เราก็มีเครื่อง High Flow Oxygen นะฮะซึ่งเป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากๆที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยนะครับให้ ยังสามารถที่จะหายใจได้ให้ระบบทางเดินหายใจยังสามารถทำงานได้ปกตินะครับวันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์ฉัตรชัย มิ่งมาลัยรักษ์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องหลายๆเรื่องที่เราอาจจะสงสัยในฐานะที่เราไม่ได้อยู่ในวงการนะครับว่าหน้างานนี้เป็นยังไงบ้างและสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ของโรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์ได้หน่อยครับ
ก็จริงๆของเราเปิดมาตั้งแต่ 11 เมษายนนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็รับผู้ป่วยจากทั้งในกรุงเทพมหานครจริงๆช่วงแรกที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือมาจากกรุงเทพ
ครับ อืม
เลยนะครับเพราะว่า ตอนที่เราเปิดตอนนั้นเนี่ยในปทุมธานียังไม่ค่อยมีคนไข้เท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ในกรุงเทพเนี่ยมีจำนวนมากเราก็เลยรับมานะครับแล้วก็ตอนนี้เรารับมา40 กว่าโรงพยาบาล
ครับ
ทั้งจากในกรุงเทพแล้วก็ปทุมธานีก็มีคนไข้ที่ อยู่ที่นี่ไปแล้วประมาณสักเกิน1,000 คนไปแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าก็กลับบ้านไปได้เยอะครับก็กลับบ้านไปได้สัก600กว่าคนปัจจุบันตัวเลขที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามเราก็ประมาณ
ครับ 300คน
300 คนสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นสำหรับที่นี่เพราะว่าเราเริ่มมีคนไข้เข้าและออก
อืม
นะครับในช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีแต่เข้าไม่มีออกแต่ตอนนี้คือคนไข้อยู่ครบ14วันก็ออกเพราะฉะนั้นเราจะมีคนไข้ที่ออกวันละประมาณ
อืม
30-40 คน
ครับ
แล้วก็มีคนไข้เข้าอีกวันละประมาณ 30-40 คนเหมือนกัน
แปลว่าจำนวนเตียงตอนนี้ยังมีพอที่จะรองรับได้
ก็ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าของเรามีศักยภาพรับมาได้ประมาณ470เตียง
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ยังมีเตียงว่างที่ยังสามารถจะรับผู้ป่วยได้เพิ่มครับ
ครับแล้วโรงพยาบาลสนามเนี่ยอุปกรณ์หรือสิ่งที่ต้องการนะที่ขาดแคลนจริงๆและจำเป็นจะต้องใช้นี่คืออะไรบ้างครับ
จริงๆโดยหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของ ตอนแรกที่เรารับคือรับเรื่องอาหารนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่นี่มีคนไข้อยู่เยอะ
ครับ ครับ
300-400 คนดังนั้นการรับอาหารจากโรงพยาบาลก็จะไม่เพียงพอเพราะว่าโรงพยาบาลก็มีคนไข้ที่โรงพยาบาลหลักของเรานะฮะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็มีคนไข้
ครับ
อยู่เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นโรงครัวทำไม่ทันเราก็เลยรับบริจาคอาหารเพื่อจะมาให้กับผู้ป่วยแล้วก็บุคลากร
อืม อ๋อ ครับ
เพราะโชคดีมีคนบริจาคเยอะครับตอนนี้ก็มีคนบริจาคจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม
อาหารนี่คือมาอาหารเป็นมื้อๆเลยใช่ไหมฮะ
มาเป็นกล่องเลยเป็นมื้อๆเลยครับก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น
อ๋อครับ
ประมาณมื้อละ400ชุดนะครับก็มาเพื่อจะให้กับผู้ป่วยแล้วก็ให้บุคลากรด้วยตอนนี้ก็เป็นเรื่องอาหารถัดไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่เราใช้
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นประจำในแง่ของการขึ้นไปดูแลผู้ป่วยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น
ครับ
N95 Face Shield หรือแม้แต่ชุด PPE
ครับ
เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้แล้วทิ้ง
ครับ
ก็เลยจะต้องมีรับบริจาคพวกนี้ครับ
อืมครับ
อันถัดไปก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องช่วยหายใจนะครับแต่ว่าจริงๆคงจะไม่ได้ใช้ที่นี่เป็นหลักหลักจริงๆอาจจะใช้ที่ตัวโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆคนไข้ที่อยู่ที่นี่จะเป็นคนไข้เขาเรียกว่ากลุ่มสีเหลือง
อ๋อครับ
เขาเรียกเหลืองอ่อนๆหรือไม่ก็คือสีเขียว
ครับ ครับก็คืออาการไม่หนักมาก
ก็คืออาการไม่เยอะไม่หนัก
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพวกสีเหลืองเหลืองเข้มหรือว่าสีแดงเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตรงนั้นเนี่ยยังมีความต้องการพวกเครื่องช่วยหายใจโดยเฉพาะไฮโฟล
ครับ ครับ อืมครับ
ที่วันนี้ทางรายการได้เอามามอบให้อันนี้สำคัญเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่จะช่วยจริงๆคนไข้ส่วนใหญ่ของคนไข้โควิดเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อเขามีการหายใจที่แย่ลงเนี่ยการได้เครื่องไฮโฟลเนี่ยมันจะช่วยให้เขาดีขึ้น
ครับ อืมครับ
แล้วก็จะไม่ ถ้าไม่มันจะช่วยในการที่จะไม่ต้องไปใส่เครื่องช่วยหายใจ
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็แปลว่าจะวิกฤตแล้วก็จะแย่นะครับในการรักษาด้วยตัวนี้ก็จะดีซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ยังต้องการรับบริจาคอยู่ครับ
อืมครับ ครับแปลว่าโดยหน้าที่ของโรงพยาบาลสนามเนี่ยคือที่จะรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงมากนักเพื่อที่จะบรรเทา
ใช่ ใช่
จำนวนเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลหลักๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับเพราะว่าโดยหลักการก็คือประมาณอย่างนั้นเลยก็คือเราต้องมีการคัดแยกผู้ป่วยก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็นอาการมากน้อย
ครับ อืม
อาการมากก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าตรงนี้จะมีพยาบาลดูแลใกล้ชิด
ครับ
ดูแลตลอดเวลาแต่ถ้าอาการไม่มาก
ครับ
ก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะมีทีมแพทย์พยาบาลดูเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้จำนวนพยาบาลมากเหมือนกับที่โรงพยาบาลทำให้เราดูจำนวนคนไข้ได้มากขึ้น
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็สามารถจะคอยสังเกตอาการคนไข้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างนึงคือระลอกนี้เป็นระลอกที่เรา คนไข้มีอาการเยอะ
อืม
ถ้าเทียบกับระลอก1ระลอก2ของเราเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ 60% 70% ไม่มีอาการอยู่โรงพยาบาลปุ๊บกลับบ้านได้
ครับ อืม
แต่ระลอกนี้กลายเป็นว่า 60% มีอาการ
อืมครับ
แล้วก็พออยู่โรงพยาบาลไปยังมีอาการแย่ลงไปอีกนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับคือวันที่7วันที่10ก็แบบแย่ลงแบบลงปอดนะครับเราก็ต้องส่งกลับโรงพยาบาลเพื่อจะไปรักษาให้ยาต่อ
อืม ครับ
ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของการติดเชื้อในครั้งนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นไวรัสที่มี ความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็มีการทำให้อาการคนไข้แย่ลง
มีความรุนแรงมากขึ้นอืม ครับ
เราต้องมีเอ็กซเรย์ทุกวันนะตอนนี้เราต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์ประจำที่นี่เมื่อวานได้รับพระราชทาน
ครับ ครับ
จากในหลวงร.10มา1เครื่องก็
อืม
เราก็มีเครื่องที่จะเอ็กซเรย์ได้ทุกวันครับ
ครับที่เราอ่านข่าวบ่อยๆแล้วก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วไปนะแม้กระทั่งผมเองเราก็คุยถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องการกลายพันธุ์หรือเรื่องการรับเชื้อที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆมาจากต่างประเทศเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันมากขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้น
ครับ ถูกต้อง ก็ถูกต้องเลยครับคือมันเป็นคุณสมบัติพิเศษของไวรัส
ครับ
เลยว่า
อืม
มันมีความสามารถในการกลายพันธุ์
ครับ
เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันไม่เหมือนกับพวกแบคทีเรียหรืออย่างอื่นตรงที่ไวรัสเนี่ยเวลามันจะมีชีวิตอยู่ได้มันต้องไปอยู่ในเซลล์
ครับ อืมครับ
ต้องเป็นเซลล์ของมีชีวิตอย่างเช่นโควิดก็ต้องไปอยู่ในเซลล์เยื่อบุปอดของมนุษย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มันอยู่กับเซลล์เราเนี่ยเมื่อเราพยายามจะต่อต้านไม่ให้มันอยู่สิ่งที่มันต้องทำคือมันก็จะต้องพัฒนาตัวมันเอง
ครับ ต้องพัฒนาตัวเองครับ
ให้มันรอดเพื่อจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ไวรัสมีการติดเป็นระยะเวลานานเกิน1ปีนะครับเรื่องกลายพันธุ์จะเป็นเรื่องปกติมาก
อืม ครับ อืม
แล้วเมื่อมันกลายพันธุ์เนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือมักจะเป็นอย่างนี้ครับคือจะรุนแรงขึ้น
อืม
นะแล้วก็จะมีการติดง่ายขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของมันเลย
เพราะสิ่งที่เราน่าจะเห็นในเหตุการณ์ระลอก3นี่เป็นระลอก3นะฮะ
ใช่ครับ
คือจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจำนวนผู้ป่วยอาจจะทวีคูณขึ้นแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
จำนวนผู้เสียชีวิตคือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นมากที่สุดนะครับทีนี้
ใช่ครับ
ระลอก1ระลอก2จนมาถึงระลอก3เนี่ยครับเรามีบทเรียนหรือว่ามีสิ่งที่คุณหมอฉัตรชัยมีอะไรที่อยากจะแนะนำพวกเรานะฮะหรือเป็นบทเรียนที่เราควรจะเอาไประลึกถึงหรือว่าเรียนรู้ไหมครับว่าต่อหลังจากนี้เราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ก็จริงๆอยากจะบอกว่า เรื่องของโรคไวรัสเนี่ยมันเป็นโรคที่ความสามารถของมันคือการที่จะอยู่กับเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญจริงๆมันก็คงเป็นเรื่องของการป้องกันนะครับโดยเฉพาะโรคที่เป็นการติดเชื้อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อทางเดินหายใจหรือติดเชื้ออะไรเนี่ยการป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อนี่หัวใจที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่าถ้าพวกนี้ถ้ามันติดแล้วเนี่ยการรักษาก็จะค่อนข้างยาก
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มของไวรัสเองเนี่ยมันจะยิ่งยากเพราะว่ายาที่จะรักษาเนี่ยก็จะค่อนข้าง
ครับ
ไม่ค่อยได้ผลดีเมื่อเทียบกับอาการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งเราจะมีพวกยาปฏิชีวนะที่ฆ่าได้
ครับ ครับ
ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการป้องกันเรื่องไวรัสเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องโควิดนะครับผมคิดว่ามันเรื่องทุกอย่างเลยทั้งที่มันเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อไวรัสเช่นโรคไข้หวัดใหญ่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นๆเนี่ย การป้องกันเนี่ยเป็นหัวใจที่สำคัญงั้นผมคิดว่า
ครับคือการใส่แมสการอะไรพวกนี้
ใช่ครับการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่แมสการล้างมือการไม่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นคำแนะนำที่ยังถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นสิ่งที่ยังต้องทำแม้ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะคาดหวังกับวัคซีน
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่จะออกมานะครับแต่ก็ยังจะบอกว่าวัคซีนก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ solution ทั้งหมดนะฮะ
solution สุดท้ายที่จะบอกว่าเรากำลังจะปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น basic การใส่หน้ากากการไม่อยู่ในที่มีคนเยอะๆก็ยังเป็นหัวใจที่สำคัญอยู่
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าการได้รับวัคซีนก็เป็นสิ่งที่เราก็คงจะต้องได้รับ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ลดอัตราการติดเชื้อลงไปอีกนะครับ
ครับ ก่อนหน้าที่จะสัมภาษณ์เนี่ยผมได้คุยกับคุณหมอฉัตรชัยนะครับแล้วก็ คุณหมอยกเคสให้ฟังคือ อย่างเคสไข้หวัดใหญ่ที่จริงๆก่อนหน้านี้การติดเชื้อก็ทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็น
ใช่ครับ
solution เรียกว่าศึกสุดท้ายที่จะชนะและ end game เรื่องนี้จริงๆก็คือยาต้านไวรัส
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะคือ solution ของวัคซีนเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าอะไรชะลอ
ช่วยชะลอช่วยลดจำนวนลง
ช่วยชะลอได้เฉยช่วยลดจำนวนเฉยๆแต่ว่า
ใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ลดเรื่องการเสียชีวิต
ครับ
หรืออาจจะไม่ได้ลดอัตราการตาย
ครับ
ดังนั้นจริงๆแล้วเรื่องยาต้านไวรัสเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญผมยกตัวอย่างเช่นเอดส์อย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
เอดส์ก็เป็นไวรัสเหมือนกันเราจะเห็นได้ว่าแม้จะพยายามพัฒนาวัคซีนแต่ก็ไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
แต่ความสำเร็จของการรักษาเอดส์ก็มาจบที่
อืมครับ
ยาต้านไวรัสเอดส์ทำให้ปัจจุบันเราอาจจะไม่รู้สึกไม่ค่อยกลัวคนเป็นโรคเอดส์ละ
ครับ
เพราะว่า
เพราะมันมียาต้านไวรัสตัวนี้
มันมียาต้านไวรัสแล้วก็ถ้าคนเป็น
อืม
HIV เนี่ยทานยาต้านไวรัสเนี่ยอยู่ได้30ปี
ครับก็แทบจะเหมือนกับ
อยู่ได้มากมากกว่าเราติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C ซะอีก
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นยาเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ที่ได้คุยกันว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นมีการตายเสียชีวิตเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็แม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนก็ยังมีคนเสียชีวิตเยอะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้กลัวมันเท่าไหร่เพราะเรามียาคือทามิฟู
ครับ ใช่ใช่ครับ
มารักษาครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่เป็นไข้หวัดใหญ่ไปสวอปเป็นไข้หวัดใหญ่ปุ๊บก็กินยาทามิฟูก็หาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคล้ายๆกันโควิดเนี่ย
ครับ
solution จริงๆที่เราจะ เป็นตัวที่
จะชนะเกมนี้ได้จริงๆเนี่ย
ชนะเกมนี้จริงๆคือเรื่องยาซึ่งคงจะต้องรอการพัฒนาตรงนี้อยู่ครับ
อืมครับ แปลว่าวัคซีนก็อาจจะไม่สามารถวางใจได้หมดแต่มันจะกดกราฟแล้วก็ตัวเลขต่างๆเนี่ยให้อยู่ในสถานการณ์ที่คุมได้
ใช่ ใช่มันจะกดให้มันน้อยลงไปให้มีจำนวนที่น้อยลงแต่ก็นั่นแหละครับพอ
ครับ
ถ้าเราติดขึ้นมาเนี่ยครับแล้วเรายังไม่มียาแปลว่าโอกาสที่จะเสียชีวิตมันก็ยังคงมีอยู่
อืมครับทีนี้หลังจากนี้
ครับ
in case ที่ว่าถ้าสถานการณ์มันกลับมาทวีคูณความรุนแรงขึ้นไม่ว่าจะด้วยปัจจัยแล้วก็ตามอาจจะเชื้อกลายพันธุ์ไปโดยที่เราไม่คาดคิดหรือรับมาจากที่อื่นเนี่ยทางโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์มีแนวทางในการรับมือตัวเลขที่อาจจะกราฟที่วิ่งขึ้นมากกว่านี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆจริงๆก็คงมีความก็คงเป็นเรื่องของการสร้างความร่วมมือกันในระบบสาธารณสุขนะครับในการที่จะรองรับเวลาที่มันมีการระบาด
ครับ ครับ
ที่มีจำนวนคนไข้มากขึ้นนะครับ
ครับ
จริงๆอย่างโรงพยาบาลสนามของเราครั้งนี้เปิดครั้งที่3
อืมเอาเลยฮะ
ก็คือใช่ครับคือ
ตั้งแปลว่าตั้งแต่ระลอกแรกก็เปิด
ระลอกแรกครับเราที่นี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของประเทศ
อ๋อครับ
เราเป็นโมเดลของโรงพยาบาลสนามในการเปิดขึ้นมาเลยครับว่าเราเปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ทรัพยากรไม่เยอะดูแลคนไข้เยอะดึงคนไข้อาการเบาออกจากโรงพยาบาล
ครับครับ ครับ
ที่นี่เป็นที่แรก ในปีที่แล้วเราเปิดก็อยู่ประมาณสัก2 เดือนก็ปิด แล้วก็ standby mode มาเพราะเราคิดว่าต้องมีระลอก2แน่
ครับ อ๋อ
แล้วก็เดือนมกราก็มีระลอก2เราก็เปิดขึ้นมา
ครับ
เราก็ปิดไปประมาณกลางเดือนมีนาปิดยังไม่ถึงเดือนเลยก็ต้องเปิดใหม่
ครับ ฮะ ครับ
ด้วยระลอกที่3เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของโรงพยาบาลสนามมันก็เป็นอะไรที่อย่างเงี้ยครับก็คือสามารถที่จะเปิดเปิดปิดปิด
ต้องปิดๆเปิดๆแบบนี้ไปตลอดนะ
ใช่ก็คือเมื่อมันมีสถานการณ์ก็เปิดได้
ครับ
พอสถานการณ์มันดีขึ้นก็จะปิดตัวลง
ครับ
ถ้าวันนี้ดูข่าวจะรู้ว่าที่เชียงใหม่ก็เริ่มมีการปิดโรงพยาบาลสนามแล้วเพราะว่าสถานการณ์เขาดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้เป็นรูปแบบของกระบวนการการให้การรักษาดูแลผู้ป่วยนะครับถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นเราก็สามารถเปิดได้ทันที
ครับครับ ฮะ ครับใช่ ครับ
48 ชั่วโมง
อืมครับ
นะครับแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วที่นี่ก็อาจจะปิดตัวลงแล้วก็ใช้
อืมครับ
facility ปกติของโรงพยาบาลในการดูแลคนไข้ครับ
อืมครับ อีกอันคำถามหนึ่งฮะที่เราจะได้รับบ่อยๆและแม้กระทั่งตัวผมเองนะฮะที่เราจะคุยในรายการเสมอคือว่าเรา ทุกๆคนอยากให้กำลังใจบุคลากรหน้างานมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะสงสัยด้วยครับว่าบุคลากรหน้างานเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงแล้วได้กลับบ้านบ้างไหมได้เจอครอบครัวบ้างไหม
ครับ <laughs> ครับ
ทำงานหนักขนาดไหนครับ
ก็ทำงานหนักครับเพราะว่า เขาต้องอยู่อย่างที่โรงพยาบาลสนามของเราจะมี2ชุด
ฮะ ครับ
นะ2ชุดแล้วก็ทำงานสลับกันคนละวัน
ครับ
นะครับก็อยู่24ชั่วโมงนะครับอยู่เช้ายันเช้าอีกวันหนึ่ง
อืม ล็อกรอบอย่างนี้เลยฮะ
น็อกรอบเลยครับแล้วก็ได้ไปพัก1วัน นะครับแล้วก็จะอยู่กันไปแล้วก็อยู่ได้สักประมาณ14วัน
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็จะมีการเปลี่ยนสลับหมุนเวียนทีม
ออกแปลว่า14วันนี่เหมือนออกเรือสำราญไปทำงานบนเรือสำราญคือไม่ได้เจอใครเลย
อะไรประมาณนั้น ไม่ได้เจอใครเลยฮะแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็จะมีการสลับทีมเพื่อจะมาทำกันเพราะว่าจริงๆการทำงานในสภาวะแบบนี้มันมีความหนักอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่า
ครับ ครับ
ในการที่เราจะเข้าไปดูแลคนไข้เนี่ยมันจะต้องแต่งตัว
ครับ ฮะ
ชุด PPE ฮะถ้าใครได้เคยเห็นข่าวก็จะรู้ว่าการใส่ชุด
ครับ
PPE เนี่ยมันจะเหนื่อยมาก
มีเป็นลมด้วยนะ
มันร้อนมากครับเมื่อวานผมก็ขึ้นไปสวอปคนไข้อยู่ประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยออกมานี่คือแฉะเปียกทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นการทำงานที่แบบอยู่ในสภาวะที่มันหายใจก็ลำบาก
ครับ ครับ ครับ
อากาศก็ร้อนนะครับแล้วก็ต้องทำหัตถการต่างๆนานาเพราะฉะนั้น
ครับ
ลงมาแต่ละครั้งนี่คือจะเหมือนกับหมดแรงกันทุกคนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
อืม คือ swab ทีคือ swab เรียง
ก็หลายๆคนใช่เขาจะสวอปเรียงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับ
ก็จะค่อนข้างเหนื่อยมาก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นยิ่งเป็นทีมของทีมวิกฤต
ครับ
ที่อยู่ใน ICU เนี่ยบางทีต้องเข้าไปพลิกตัวคนไข้อยู่กันประมาณ4ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ
เพื่อจะคอยดูแลผู้ป่วยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะบุคลากรเหล่านี้จะเหนื่อยมากในการดูแลคนไข้ครับ
อืมครับ ทีนี้เวลาที่อยู่ดีสถานการณ์มันกราฟมันวิ่งขึ้นปรู๊ดขึ้นมาแบบนี้นะครับการที่จะต้องเกณฑ์บุคลากรเข้ามาหรือ มันจะพอไม่พอและเอามาจากไหนโกยมาจากไหนบ้างยังไงครับ
ก็โดยปกติเราก็ใช้วิธีการคือพอมันมีการระบาดเยอะเรา
ครับ
จะต้องหยุดให้บริการ ในโรงพยาบาลนะครับเช่นเราอาจจะหยุดเรื่องของ
ครับ
ห้องผ่าตัด นะฮะอย่างที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตอนนี้เราก็ปิดไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็คือผ่าตัดเฉพาะเคสที่เร่งด่วนหรือเคสที่มันรอไม่ได้เช่นเคสมะเร็ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเคสที่รอได้เราก็จะเลื่อนออกไปก่อนเพราะฉะนั้นจะมีบุคลากรส่วนหนึ่งที่ก็จะว่างลง
อืม ครับ
เราก็จะ move บุคลากรส่วนนี้ครับมาทำงาน ที่โรงพยาบาลสนามอย่างที่โรงพยาบาลสนามที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพยาบาลอยู่ห้องผ่าตัดบ้าง
อืม ครับครับ
อยู่หน่วยที่เกี่ยวกับที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไข้วอร์ดอะไรเงี้ยครับก็จะมาอยู่ที่นี่คุณหมอก็เป็นคุณหมออาจารย์แพทย์จิตอาสา
ครับ
นะครับคุณหมอที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นคุณหมอที่แบบเป็นอาจารย์แพทย์เราเนี่ยแหละ
อืม อืม
แต่ว่าอาจารย์ก็อาสามาวันละ2 ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยก็มาช่วย
อ๋อ โอ้โฮ อืมครับ
ก็เป็นการเนี่ยครับก็เป็นวิธีการจัดสรรทรัพยากร
ครับ
เพื่อทำให้เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้
แปลว่าไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีบุคลากรทางการแพทย์ที่โกยมาได้เลยแปลว่าถ้าเอามาเพิ่มตรงนี้อีกที่หนึ่งจะขาดเพราะฉะนั้นถ้า
ถูกต้องเพราะว่าความเป็นจริงคือเรามีผู้ป่วยปกติที่ต้องดูแล
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆโดยปกติเนี่ย
ฮะ
เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในโรงพยาบาลรัฐเนี่ย แค่ภาวะปกติมันก็ไม่มีพอแม้ว่า
<laughs> ก็ไม่พออยู่แล้วต่อคิวกันแบบ
OPD ก็คนไข้เยอะแอดมิดก็ไม่มีเตียง
ฮะ ครับ
นั่นคือสภาวะปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบุคลากรเราไม่ได้เหลือหรอกครับมันก็ยังใช้เป็นเพียงแต่ว่าพอมันเกิดสถานการณ์เช่นนี้ก็ต้องเนี่ยครับก็ต้องมีการปิดเพื่อทำให้บางส่วนมันว่างลง
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็โยกย้ายมาเพื่อมาทำงานทางด้านนี้
แปลว่าผมแปลอย่างนี้ได้ว่านอกจากจะให้กำลังใจแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำคือว่าต้องดูแลรักษาตัวเองให้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็ต้องเขาต้องคอยดูแลเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าถ้ามีบุคลากร1คนติดเชื้อขึ้นมานะครับสิ่งที่จะตามมาคือจะมีบุคลากรที่อยู่รอบๆเขาอีกประมาณ15คน
ครับ ครับ ครับ
ที่จะถูกกัก
อืมก็หายไปเลยกำลังตรงนี้หายไปเลย
เพราะว่าจะกลายเป็นคนเสี่ยง ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามีบุคลากร1คนติดเนี่ยครับหายไป15คนเนี่ย
ครับ
15คนนี่คืออย่างที่เนี่ยเราใช้พยาบาลประมาณ 15-20 คนดู
ครับตรงทั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
แปลว่าจะหายไปเลยครับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลกระทบมากเอฟเฟกต์สูงมากเพราะฉะนั้นใครที่ป่วยแล้วก็
ครับ โอ้โห เอฟเฟกต์สูงมาก ใครที่มีความเสี่ยงต้องบอกด้วยนะฮะ
ความเสี่ยงต้องบอกคุณหมอทันทีนะครับเรายังอย่าปกปิดครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณหมอเกิดเสี่ยงขึ้นมาปุ๊บอย่างที่บอกครับว่ามันจะต้องหายไปมากเลยตัวที่จะหายไปครับ
อืมอย่าปกปิดนะฮะ ครับ อืมครับ ครับทีนี้สำหรับโรงพยาบาลสนามอื่นๆที่อยู่อาจจะอยู่ในต่างจังหวัดหรือพื้นที่ห่างไกลนะครับคุณหมอมี
ครับ
key takeaway หรือมีสิ่งที่มันเป็น learning อะไรบ้างไหมฮะที่อยากจะแนะนำโรงพยาบาลอื่นๆด้วยครับ
ก็จริงๆเรามีคู่มือให้เนาะจริงๆโรงพยาบาลสนามอะไรที่ก็ขอ
ครับ ครับ
คู่มือของเราไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางของการดูแล
ครับ ครับ
แต่ว่าคีย์ที่อยากจะบอกจริงๆอยากจะบอกกับประชาชนทั่วๆไปมากกว่าว่า โรงพยาบาลสนามมันเป็นอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ถูกตั้งขึ้นที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ครับ
อยู่ในชุมชนนะครับด้วยเหตุผลเพราะว่ามันก็คือเพื่อจะได้ดูแลผู้ป่วย
ครับ
ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อยากให้หลายๆที่ก็ปฏิเสธหรือกลัวเรื่องโรงพยาบาลสนาม
อืมไม่อยากให้มาอยู่ในชุมชน
แต่อยากจะ ใช่ไม่อยากให้มาอยู่ในชุมชนนะแต่ผมจะพูดเสมออยู่อย่างหนึ่งว่า โรงพยาบาลสนามใกล้บ้านเนี่ยปลอดภัยกว่าตลาดใกล้บ้านเนี่ยน่ากลัวกว่า
ยิ่งดี อ๋อครับ
เพราะตลาดเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเรารู้ว่าใครเป็นเพราะฉะนั้นมันจะมีระบบจัดการกับการที่จะเกิดโรงพยาบาลสนามที่ใดขึ้นหนึ่งขึ้นได้เนี่ยโดยปกติจะต้องมีทีมทางแพทย์
ครับ อืม ครับ
นะครับทางสาธารณสุขเข้าไปสำรวจก่อนว่ามันเหมาะสมไหม
ครับ อืม
เพราะว่าการจะตั้งโรงพยาบาลสนามไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปชี้ที่ไหนก็ได้นะครับมันต้องเข้าไปดูเรื่องสถานที่สิ่งแวดล้อม
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่อยู่โดยรอบอาคาร เราดูแม้แต่เรื่องบ่อบำบัดน้ำเสีย
ครับ
ว่ามีบ่อบำบัดน้ำเสียไหมนะครับแล้วก็บ่อบำบัดน้ำเสียของที่พักอาศัยเนี่ยปกติจะไม่มีระบบฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเติมระบบฆ่าเชื้อเข้าไป
ครับ ครับ
แล้วคอยเอาน้ำไปตรวจด้วยว่าความปลอดภัยไหม นั้นอยากจะบอกว่าการจะตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมันจะมีองค์ประกอบมากมายในการที่จะพยายามทำให้ที่นั่นเนี่ยเกิดความปลอดภัยทั้งในแง่ของคนที่เข้าไปทำงานคือบุคลากร
อืม ครับ ครับ
รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่โดยรอบด้วยก็ต้องปลอดภัยทั้งหมดนะก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าจริงๆการมีโรงพยาบาลสนามไม่ใช่เรื่องที่อันตราย
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็ดีซะอีกที่เราจะมีสถานที่ที่สำหรับการดูแลผู้ป่วย
ครับ
ที่คอยดูแลคนไข้โควิดด้วยครับ
อืมครับนี่ก็น่าจะได้ข้อมูลใหม่ๆนะฮะที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เราเข้าใจโรงพยาบาลสนามมากขึ้นแล้วก็เข้าใจบุคลากรหน้างานมากขึ้นนะครับว่าต้องเจอกับความลำบากยังไงแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเราทุกคนสามารถที่จะช่วยบุคลากรหน้างานได้โดยการที่พยายามทำให้ตัวเองไม่ต้องอะไรไม่ต้องกลายเป็นภาระในตอนนี้เช่นดูแลตัวเองนะฮะใส่หน้ากากนะครับแล้วก็พยายามที่จะรักษาตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดนะฮะไม่ใช่เฉพาะโควิดอย่างเดียวแม้แต่จะไปอะไรนะฮะจะทานอาหารจะอะไรก็อาจจะต้องให้สะอาดถ้าท้องเสียบางทีเข้าโรงพยาบาลมาก็ต้องเป็นภาระของทางคุณหมอเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณหมอฉัตรชัยมิ่งมาลัยรักษ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์มากเดี๋ยวเรามีของที่ทางรายการแล้วก็โครงการ Help from Heart ของเราเอามามอบให้ด้วยนะครับนี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by
ศศิแอคเนโซล